ตอนนี้เราอยู่กันใน 40 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Walt Disney ครับ มาเริ่มต้นกันกับข้อที่ 1 วอลต์และลอยโอดิสนีย์เป็นผู้ก่อตั้ง Disney Brothers Cartoon Studio ในปี 1923 และได้เปลี่ยนชื่อเป็น Walt Disney Studio ในปี 1926 ข้อที่ 2 ภาพยนตร์เรื่องแรกของดิสนีย์คือหนังสั้น เรื่อง Alice Wonderland ความยาว 10 นาที เป็นเรื่องราวของสาวน้อยชื่ออลิสที่ได้มาดูการสร้างการ์ตูนของบริษัท Walt Disney ข้อที่ 3 ตัวละครแรกของค่ายดิสนีย์ไม่ใช่มิกกี้เมาส์อย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นกระต่ายชื่อออสวอลด์ The Lucky Rabbit ที่ดิสนีย์สร้างให้กับทาง Universal หลังจากทั้งสองค่ายหมดสัญญาต่อกัน ดิสนีย์จึงสร้างมิกกี้เมาส์ขึ้นมาเป็นตัวแทนของออสวอลด์ ข้อที่ 4 เดิมทีมิกกี้เมาส์มีชื่อว่ามอร์ติเมอร์เมาส์จนภรรยาของวอลส์ขอให้เขาเปลี่ยนชื่อตัวละครนี้ เขาจึงเปลี่ยนชื่อตัวละครตามมิกกี้ลูนี่นักแสดงเด็กที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลานั้น แม้ว่าทั้งคู่จะไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย ส่วนชื่อมอร์ติเมอร์เมาส์ก็ตกเป็นของหนูที่เป็นศัตรูของมิกกี้แทน ข้อที่ 5 ตัวละครมิกกี้เมาส์ปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1928 ที่โรงละครโคโลนีเมืองนิวยอร์กซิตี้ ข้อที่ 6 บัตรเข้าดิสนีย์แลนด์ถูกขายครั้งแรกในปี 1955 ในราคาเพียง 1 เหรียญสหรัฐเท่านั้น ข้อที่ 7 Walt Disney World Resort มีขนาดเกือบ 40 ตารางไมล์ ซึ่งเท่ากับเมืองซานฟรานซิสโกทั้งเมือง หรือเท่ากับ 2 เท่าของเกาะแมนฮัตตัน ทำให้ Disney World Resort เป็นรีสอร์ทที่ใหญ่ที่สุดของโลกในขณะนี้ ข้อที่ 8 โตเกียวดิสนีย์แลนด์เป็นสวนสนุกดิสนีย์แห่งแรกที่ตั้งอยู่นอกสหรัฐอเมริกา และเปิดทำการครั้งแรกในเดือนเมษายน ปี 1983 ข้อที่ 9 Walt Disney ต้องกู้เงิน 1,500,000 เหรียญสหรัฐเพื่อสร้างการ์ตูน Snow White กับคนแคระทั้ง 7 และต้องใช้เวลาถึง 3 ปีกว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะเสร็จสมบูรณ์ ซึ่ง Snow White กับคนแคระทั้ง 7 ก็กลายเป็นภาพยนตร์เพลงที่ทำรายได้สูงที่สุดในช่วงเวลานั้น ข้อที่ 10 ในทุกๆปี แผนกของหายของ Disney World จะเก็บโทรศัพท์ได้มากกว่า 6,000 เครื่อง กล้องถ่ายรูปมากกว่า 3,500 เครื่อง และหมวกมากกว่า 18,000 ใบ ข้อที่ 11 ภาพยนตร์วอลต์ดิสนีย์ติดอันดับภาพยนตร์ที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งที่ 1 ก็คือ Pirates of the Caribbean on Stranger Tides ปี 2011 ใช้ทุนสร้างไปทั้งหมด 379 ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่ภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดอย่างอวตารปี 2009 ใช้งบเพียง 237 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้น ข้อที่ 12 ในปี 2009 หลังจากที่วอลต์ดิสนีย์ฉายภาพยนตร์เจ้าชายกบ ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีเด็กประมาณ 50 คนที่ได้รับพิษเพราะไปจูบกบตามการ์ตูน ข้อที่ 13 ในช่วงเครดิตหลังจบภาพยนตร์ ดิสนีย์ได้ใส่ชื่อคาร์ลอสในฐานะคนที่คอยชงกาแฟให้กับทีมงานมาแล้วถึง 8 เรื่อง ข้อที่ 14 ภาพยนตร์วอลต์ดิสนีย์ทำเงินได้มหาศาลจากทั่วโลก แต่สวนสนุกของพวกเขาทำเงินได้เป็น 2 เท่าของภาพยนตร์ ข้อที่ 15 ในสหรัฐอเมริกา กระทรวงกลาโหมเป็นผู้ที่ซื้อวัตถุระเบิดมากที่สุด รองด้วยดิสนีย์เวิลด์แต่ที่พวกเขาซื้อเป็นพลุนะครับ ข้อที่ 16 ไม้ถ่ายเซลฟี่เป็นวัตถุต้องห้ามในสวนสนุกดิสนีย์เวิลด์เพื่อความปลอดภัย ซึ่งไม่น่าแปลกใจครับ เพราะ Universal Studio และ Hollywood ก็แบนไม้เซลฟี่เหมือนกัน ข้อที่ 17 มิกกี้เมาส์มีเพียง 4 นิ้วเท่านั้น เพื่อลดต้นทุนการทำแอนิเมชัน และทีมสร้างยังคิดว่ามันแปลกถ้ามิกกี้เมาส์จะมี 5 นิ้ว ข้อที่ 18 ในกลุ่มเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหมด สโนไวท์เป็นเจ้าหญิงที่อายุน้อยที่สุด เพราะเธอเพิ่งอายุได้ 14 ปีเท่านั้นเอง ข้อที่ 19 ตัวละครสุดยอดพ่อมดเยนซิสอาจารย์ของมิกกี้เมาส์ถูกออกแบบตามวอลต์ดิสนีย์ตอนที่เขาอารมณ์เสีย นอกจากนี้ชื่อเยนซิสยังเป็นการนำชื่อดิสนีย์มาเขียนกลับหลังอีกด้วย ข้อที่ 20 ในปี 1950 วอลต์ดิสนีย์กำลังได้รับผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้บริษัทเป็นหนี้อยู่ 4 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ภาพยนตร์ซินเดอเรลล่าก็ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ และกลายเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดของดิสนีย์นับตั้งแต่สโนไวท์ปี 1937 ข้อที่ 21 ดิสนีย์เป็นหนึ่งในค่ายที่ให้ความสนใจกับแฟนๆที่ยังเด็กเป็นพิเศษ ทำให้ดิสนีย์แลนด์ไม่มีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยกเว้นใน Private Club ที่ชื่อ Club 33 เท่านั้น ข้อที่ 22 Beauty and the Beast หรือโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเวอร์ชันจีนแมนดารินและแจ็คกี้ชานหรือเฉินหลงมาพากย์เสียง The Beast รวมถึงร้องเพลงประกอบให้ด้วย กับตัวละครกัปตันลีชางเรื่องมูหลานในเวอร์ชันจีนก็เช่นกันครับ
你看到的我，要比别人多，真情在面前。
ข้อที่ 23 การ์ตูนของค่ายดิสนีย์อย่าง Little Mermaid Cinderella หรือแม้แต่ Frozen มักเป็นการนำนิทานโบราณมาปรับแต่งใหม่ และการ์ตูนเรื่องแรกที่เป็น original ของค่ายดิสนีย์จริงๆ ก็คือเรื่อง Lion King ข้อที่ 24 เดวี่เชส เด็กสาวผู้พากย์เสียงลีโลจากเรื่อง Lilo and Stitch เป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวกันกับที่รับบทซามาร่าในเรื่อง The Ring ข้อที่ 25 ตัวละครหลักที่มีบทพูดน้อยที่สุดของค่ายดิสนีย์คือช้างดัมโบที่ไม่พูดเลยแม้แต่คำเดียว ตามด้วยออโรราจากเรื่องเจ้าหญิงนิทราที่ทั้งเรื่องพูดแค่ 18 ประโยคเท่านั้น ข้อที่ 26 ภาพยนตร์ดิสนีย์เรื่องสุดท้ายที่ Walt Disney ได้ดูคือเรื่อง The Jungle Book ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเพราะมะเร็งปอดในปี 1966 ข้อที่ 27 คำสุดท้ายที่ Walt Disney เขียนเอาไว้ก่อนเขาจะสิ้นใจคือเคิร์ต รัสเซล จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้าใจว่าเขาเขียนชื่อดาราคนนี้ไว้ทำไม ข้อที่ 28 มิกกี้เมาส์เป็นตัวการ์ตูนตัวแรกที่ถูกจารึกชื่อไว้บนดาว Walk of Fame ที่ฮอลลีวูด ข้อที่ 29 ที่ดิสนีย์เวิลด์ถังขยะจะถูกตั้งห่างจากแผงขายฮอทดอก 25 ก้าว เพราะนั่นคือระยะทางที่ Walt Disney เดินกินฮอทดอกหมดพอดี ข้อที่ 30 ตัวละครมิกกี้เมาส์อยู่มาตั้งแต่สมัยที่การ์ตูนยังไม่มีเสียงพากย์และคำพูดแรกที่มิกกี้พูดก็คือฮอทดอก เพราะฉากนั้นเขาขายฮอทดอกอยู่
Hot dog, hot dog. Hot dog, hot dog.
ข้อที่ 31 บนป้ายชื่อพนักงานดิสนีย์แลนด์จะมีบอกแค่ชื่อเท่านั้นไม่มีนามสกุล เพราะ Walt Disney ไม่อยากให้ใครเรียกเขาว่ามิสเตอร์ดิสนีย์ ข้อที่ 32 ในปี 1967 ช่วงแรกที่รถไฟเหาะ Pirates of the Caribbean เปิดทำการ พวกเขามีโครงกระดูกปลอมเตรียมไว้แค่เซตเดียวเท่านั้น จึงต้องไปยืมโครงกระดูกจริงจาก UCLA Medical Center มาใช้ก่อน ข้อที่ 33 จุดประสงค์หลักที่ม้าในดิสนีย์แลนด์ต้องใส่เกือกไม่ใช่เพื่อปกป้องเท้าของม้า แต่เป็นเพราะพวกเขาอยากได้เสียงเดินที่ฟังดูคลาสสิก ข้อที่ 34 เพราะภาพยนตร์เรื่อง Lion King มีกลุ่มหมาในเป็นลูกน้องตัวร้ายอย่างสกา ทำให้ดิสนีย์ถูกนักชีววิทยาฟ้อง ข้อหาทำให้ชื่อเสียงของหมาในเสียหาย ข้อที่ 35 ในดิสนีย์แลนด์จะมีภาพโมเสกของพี่สาวทั้งสองคนของซินเดอเรลล่าอยู่ โดยคนหนึ่งจะมีใบหน้าสีแดง อีกคนหนึ่งมีใบหน้าสีเขียว ซึ่ง Walt Disney บอกว่าสีแดงเป็นเครื่องหมายของความโกรธ และสีเขียวเป็นเครื่องหมายของความอิจฉา ข้อที่ 36 Walt Disney มักมาที่ดิสนีย์แลนด์เป็นประจำ ทำให้มีการสร้างห้องพักส่วนตัวของเขาไว้ข้างบน Fire Station แต่ไม่เปิดให้ผู้คนทั่วไปเข้าชม แต่หากมองขึ้นไปจากภายนอกจะเห็นว่าตะเกียงในห้องจะถูกเปิดไว้เสมอ เหมือนว่าเขายังอยู่ที่นั่น ข้อที่ 37 ชื่อตัวละครหุ่นยนต์ Wall-E ถูกตั้งชื่อตามชื่อเต็มของ Walt Disney นั่นคือ Walter Elias Disney ข้อที่ 38 Maleficent แม่มดตัวร้ายจากเรื่องเจ้าหญิงนิทรากับแม่เลี้ยงใจร้ายของซินเดอเรลล่าอาจจะเป็นคนละคนกันแต่ใช้นักพากย์คนเดียวกันครับ
Clean it. And the windows upstairs and down. Wash them. You poor simple fools. Thinking you could defeat me, me, the mistress of all evil.
ข้อที่ 39 Walt Disney เป็นผู้ที่ครอบครองรางวัล Academy Award มากที่สุดถึง 22 รางวัล และถูกเสนอชื่อถึง 59 ครั้ง ข้อที่ 40 หลังจากที่ Walt Disney เสียชีวิตก็มีข่าวลือว่าร่างของเขาถูกแช่แข็งไว้ ซึ่งไม่เป็นความจริง เพราะร่างของเขาถูกเผาและอัฐิถูกฝังเอาไว้ที่ Forest Lawn Memorial Park รัฐแคลิฟอร์เนีย สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ